อ๋ออ๋อจำได้ไอโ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 อจำได้ละอ๋อ ที่ชอบขึ้นมาแบบซีนโรแมนติก โอ้ย Toto โอ้อ้าวฟี่ โอ้ยน่ารักน่ารักมาก
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
ฮายสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา reaction เพลงล่าสุดและอ่ะเพลงล่าสุดที่ประกอบซีรีส์เรื่อง LoveSick สองพันยี่สิบสี่เออชื่อเพลงว่าจีบอยู่รู้ยัง นึกนึกถึงเพลงลูกทุ่งอีกเพลงหนึ่งเลยอะเออยังไงก็ มี Nj Toto คือคู่โอมิกร้องแล้วก็ Shane Sky ก็คือคู่ เปอร์มาวินนั่นเอง ก็เป็นทั้งสองคู่ที่เป็นคู่รองเนาะแล้วแบบ ในที่สุดก็ได้ฟังเพลงคู่สองคู่นี้ด้วยไงก็ มามาฟังกันว่าจีบอยู่รู้ยังมันเป็นเพลงอะไรแล้วเอ๊ะเราคุ้นไหมเพราะเราก็จำไม่ได้ว่าเอ๊ะอันนี้เราจะไปเราได้ฟังตอน อี พี ไหนนะอะไรเงี้ยอืมงั้นก็ฝากด้วยนะก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาเลยไม่ได้กดติดตามครับก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยแล้วก็ฝาก reaction เก่าๆของ LoveSick นี้ด้วยนะคะมา นี่เปิดมาเป็นเปอร์มาวินก่อน โอ้ยน้องเชนน้อง Shane คือดีมากโอ้ย Sky ล่าสุดเราเห็นคลิป Sky เต้นแล้วนะดี ร้ายมาก <laughs> โอ้ย โอ้ย mood ดีเวอร์ อ๋ออ๋อจำได้ไอโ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 อจำได้ละอ๋อ ที่ชอบขึ้นมาแบบซีนโรแมนติก น่าจะขึ้นมาคู่รองมั้ง เออ โอ้ยตา เออแอบ โอ้ย Toto อ่ะแล้วก็เตอชาแกไงนะ เออ เออ ทูเชนเนี่ยก็ชอบอุ้ย Nj ไง รู้ไหม แกน่ารักเกินไป เออใช่ไงอันนี้ถ่ายที่สวนจุฬาอะไรปะ อืมใช่ได้โอ้โห เฮ้ยน่ารัก โอ้อ้าวฟี่
ทักไปทุกวัน ต่อให้ต้องจีบเป็นครั้งที่พัน ฉันก็คงจะยอมจนกว่าจะรู้ ลองดูอีกทีละกันส่ง
เออ
list เพลงรักที่แกชอบฟัง เย็นเนี้ยมานั่งด้วยกันพร้อมฟังความในใจฉันแล้วหรือยัง
โอ้โห เออ อุ๊ย อ๋อ เพราะว่า อ๋อ ลืมไปว่าฟี่อะแอบชอบมิกซ์
ว่าคนที่ฉันตามหานั้นเป็นใคร
นี่ เอาแล้วไง
เพื่อนสนิทกลับคิดมากกว่านั้นไปแล้วไง
มิกซ์มันสวยไงเออ
จนตอนนี้ฉันเก็บไว้ไม่ได้แล้ว
อืม มา ตึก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 
ก็ชอบแก
ก็ชอบอุ๊ยน้องอุ๊ย
ไง รู้ไหม
รู้ไหม
แกน่ารักเกินไป
แกน่ารักเกินไป
ให้ทำไง จีบขนาดเนี้ยรู้ทีได้ปะยอดขนาดเนี้ยก็จริงจังเชื่อปะมองจากดาวอังคารก็ยังดูออกเลย
อุ้ยบังแดดให้ด้วย โอ้โห
ว่าชอบแกไง
นี่มาละ
รู้ไหม โดนตกแล้วทั้งใจ
อุ้ย
ให้ทำไง จีบขนาดเนี้ยรู้ทีได้ปะยอดขนาดเนี้ยก็จริงจังเชื่อปะ
<chuckles> โอ้โหขี่คอเลยเหรอ
ยอดขนาดเนี้ยทำไมไม่รู้ตัวสักที
เออนี่ คนชนะรู้แล้วนะว่าใคร
ได้จีบ
<chuckles>
รู้ยัง จีบมาเป็นปีแกจะไม่รู้เลยดิ
เออ
ส่งซิกทั้งทีแกดูไม่ออกเลยดิจริงจังแบบเนี้ยยังคิดว่าหยอกอยู่อีกอยากเป็นแฟนและไม่อยากเป็นเพื่อนสนิท มันเก่งแต่เรื่องแกดิที่เธอสอบได้ส่งแต่เรื่องแกนั้นได้สิบลองรักดูไหมจะทำให้คิดไม่ผิด
โอ้ยแล้วเอาจริงน้องๆคือโตขึ้นจากแบบช่วงแรกๆก่อนที่จะมา
ตื้อขนาดเนี้ยมาเป็นแฟนสักที จีบมาเป็นปีแกจะไม่รู้เลยดิส่งซิกทั้งทีแกดูไม่ออกเลยดิ
ถ่ายอีกอะ แบบ อยู่ในช่วงวัยโตอะ
จริงจังแบบเนี้ยยังคิดว่าหยอกอยู่อีกอยากเป็นแฟนและไม่อยากเป็นเพื่อนสนิท มันเก่งแต่เรื่องแกดิที่เธอสอบได้ส่งแต่เรื่องแกนั้นได้สิบลองรักดูไหมจะทำให้คิดไม่ผิดตื้อขนาดเนี้ย
โอ้ย โอ้โหโอ้โห อืม
จีบอยู่รู้ยัง
โอ้ย โอ้ยน่ารัก น่ารักมาก เป็นเพลงที่น่ารักสุดๆชอบอ๋อพี่ธนมีนคนคนกำกับด้วย
ก็ชอบแก ไง รู้ไหม
รู้ไหมโอ้ยมีมีท่าด้วยนะแกน่ารักเกินไป
แกน่ารักเกินไป ให้ทำไง
ให้ทำไง
จีบขนาดเนี้ยรู้ทีได้ปะ
เนี่ย ตัวทีได้ปะ
ยอดขนาดเนี้ยก็จริงจังเชื่อปะ
ขนาดเนี้ย ใจใช่ปะ
มองจากดาวอังคารก็ยังดูออกเลย
เอามองจากดาวอังคารนะ
ว่าชอบแก
โอ้ย เออน่ารักอ่ะแล้วเป็นเพลงหนึ่งเพลงเพลงนี้เราชอบชอบเพลงนี้ด้วย ได้ยินบ่อยหรือเออจริงๆอาจจะ ได้ยินทุกเพลงนะแต่เพลงนี้อาจจะแบบชอบเป็นพิเศษก็เลยรู้สึกว่าได้ยินบ่อยมากอืมยังไงก็ฝากเพลงจีบอยู่รู้ยังนะคะก็โอ้ยโอ้ยเออแล้วก็จะได้เห็นสองคู่ซึ่งจริงๆเพิ่งรู้ว่ามีฟรีด้วยเออฟรีก็มาด้วยตามเนื้อเรื่องเนาะแบบฟรีก็แอบชอบมิกเหมือนกัน น่ารักแล้วก็ฝาก reaction เราด้วยค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่กับเพลงหน้านะครับเหลือน่าจะเหลืออีกหนึ่งเพลงแล้วปะ